ก็สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องพ่นหมอกสั่งการด้วยมือถือนะครับ สำหรับเครื่องพ่นหมอกสั่งการด้วยมือถือที่ผมดีไซน์ขึ้นมานะครับ มันก็จะสามารถที่จะสั่งงานด้วยมือถือก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้สวิตช์ปุ่มกดตรงนี้เป็นกด manual ก็สั่งงานได้เหมือนกัน ทีนี้การสั่งงานด้วยมือถือเราสามารถสั่งงานอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเราสามารถ on off manual ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เราอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตาม แต่ถ้า มือถือเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็สามารถที่จะกด on off ให้ ปั๊มตัวนี้ทำงานได้ ทีนี้ในตัวของในกล่อง controller นี้ ผมก็ ติดตั้งตัวต่อเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ก็เราสามารถที่จะซื้อตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเข้ามาต่อได้ ส่วนเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์อะไรนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ประเภทวัดความชื้น วัดอุณหภูมินะครับ เราสามารถที่จะตั้งความชื้นหรืออุณหภูมิเข้าไปที่มือถือได้นะครับ ว่าอุณหภูมิประมาณนี้ให้ปั๊มทำงาน และอุณหภูมิประมาณนี้ให้มันตัดการทำงาน หรือความชื้นก็ตั้งได้นะครับ ช่วงทำงานเท่าไหร่ ช่วงหยุดทำงานเท่าไหร่นะครับ หรือเราอาจจะตั้งเป็นเป็น timer นะครับ ก็ได้ หรือเราอาจจะตั้งเป็นฟังก์ชันของนาฬิกาเลย เวลานี้ให้ทำการเปิด ตัวปั๊ม เวลานี้ให้ทำการปิดตัวปั๊ม ทุกวันมันก็จะทำงานซ้ำๆซ้ำๆนะครับ เราสามารถตั้งได้ หลายอย่างเลยนะครับ ตามใจเราเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูถึงวิธีการติดตั้งบ้างนะครับ การติดตั้งนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็ตัว control เนี่ย ก็จะมีปลั๊กไฟให้นะครับ เราก็เอาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน ถัดมาสายตัวมอเตอร์นะครับอ่าเราก็ต่อสายมอเตอร์ อของตัวปั๊มไว้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการต่อสาย พี อี ครับอ่า ก็จะมีฝั่งหนึ่งนะครับเป็นด้านดูด ด้านดูดนี่เราก็จะดูดน้ำนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับ ให้เราต่อผ่านกรองนะครับ ซึ่ง ผมก็จะมีตัวกรองเนี่ยเป็นกรองเซรามิกเนี่ยไปให้เลยนะครับ เราก็ต่อผ่านกรอง เสร็จปุ๊บเราก็ลากสายครับ สายนี้จะมีความยาว สิบห้า เมตรนะครับที่ที่ส่งไปให้ แล้วก็จะมีตัว ตัวสามทางนะครับ ข้อต่อสามทาง แล้วก็มีตัวหัวพ่นหมอกนะครับไปให้ อ่าก็รวมๆไปแล้วก็เป็นสิบชุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู วิดีโอกันบ้างนะครับ ว่าถ้าต่อเสร็จแล้วเราสั่งงานด้วยมือถือเนี่ย ภาพที่ออกมาจะประมาณไหนนะครับ เรามาดูรีวิวกันครับ เห็นไหมครับว่าหมอกจะค่อนข้างแรงนะครับ แล้วถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนี้ เราจะไม่ได้รู้สึกเปียกปอนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เราจะรู้สึกเย็นนะครับ แล้วก็รู้สึกชื้นนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ในการ ทำให้อุณหภูมิบ้านของเรานี่เย็นเย็นขึ้นได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเปียกปอน แล้วก็ในส่วนของ น้ำตรงนี้เราก็ สามารถให้ความชื้นกับต้นไม้ได้ ถัดมาครับ วิธีการที่เราจะสั่งงานผ่านมือถือได้ เราก็จะต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือไปก่อน ขั้นตอนแรกให้เราดาวน์โหลดครับ ชื่อแอปชื่อ อี วี Link นะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาพอเราดาวน์โหลดมานะครับ ให้เราทำการกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ อ่าพอเรากดเพิ่มอุปกรณ์มันก็จะโผล่มาหน้านี้ครับ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับอ่า อ่าเป็นการกดจับคู่อุปกรณ์นะครับ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ แต่อ่าถ้าอ่านแล้วงงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว อ่าไปที่หน้าถัดไปเลยครับ อ่า ก็ผมทำให้เข้าใจง่ายนะครับผม ก็มา step นี้เลยครับ ถ้าเราเสียบสวิตช์อยู่เนี่ยเอ่อเอ้ย เสียบปลั๊กอยู่เนี่ยครับ ก็ให้เราดึงออกก่อนนะครับ อ่า ถอดปลั๊ก และเสียบใหม่ และเสียบเข้าไปใหม่นะครับ จากนั้นเรามาอยู่ อยู่ที่ตัว อ่า Wi-Fi สวิตช์นะครับ ก็ให้เราทำการกดแช่นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็ทำการกดแช่ทิ้งไว้ ทีนี้เรามาดูวิดีโอนะครับว่า กดแช่จนมันได้ลักษณะของการกระพริบแบบไหนเราถึงหยุดแล้วก็ยกมือออกจากตัวของตัวสวิตช์ที่เรากดแช่นะครับ นี่ครับมันต้องกระพริบแบบนี้ต่อเนื่อง นะครับ ติ๊บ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 แบบนี้ต่อเนื่อง อ่าถ้ามันมีลักษณะของการกระพริบแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ ให้เรามากดที่มือถือนะครับ แล้วก็กดไฟกระพริบเนี่ยมีการกระพริบถูกต้องแล้วก็กดถัดไปครับ ถัดมา ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ Wi-Fi ที่บ้านเราก็จะมีระบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ห้า กิกะเฮิรตซ์จะไม่ทำงานนะครับ จะไม่รองรับ ให้เราเลือกเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้ามันเป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ เราก็ทำการกดปุ่มตรงตรงนี้ครับ ตรงลูกศรตรงนี้ นะครับ ถ้ามัน connect เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์อยู่ พอเรากดเข้ามาเราก็ไปเลือกเชื่อมต่อตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ พอเชื่อมต่อ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ได้แล้ว เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ทำการกดถัดไป หลังจากที่กดถัดไป มันก็จะดำเนินการมาถึงหัวข้อที่ แปด นะครับผม ก็ให้เรากดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ เก้า ก็เป็นการรอการค้นหาตัวอุปกรณ์ครับ ขั้นตอนที่ สิบ มันก็จะค้นหาตัวอุปกรณ์เจอนะครับ ว่าตัวตัว Smart Switch ของเราที่เป็น Wi-Fi เนี่ยเนี่ยมันชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้มันชื่อ Sonoff Duo อาร์ ทู นะครับ เราก็ทำการกด เลือกตัวอุปกรณ์ครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการกดการเชื่อมต่อตรงนี้ครับ ตรงนี้นี่มีนิดนึงมันจะให้ตัวรหัสผ่านมาเลย ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เรากดการเชื่อมต่อเนี่ย มันก็จะเด้งมาที่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดตรง iTeach เนี่ยครับ อ่าพอกดตรง iTeach นี้ เสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ และจากนั้นให้เราทำการใส่รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าไป นะครับ ทีนี้ มันก็จะทำการเชื่อมต่อ เราก็รอจนกว่ามันจะเชื่อมขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วครับ พอมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว step ถัดไปให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชันเดิมครับ eWeLink พอเรากดปุ๊บเข้ามาที่แอปพลิเคชันนี้ มันก็จะทำการเพิ่มอุปกรณ์ไปนะครับ เราก็รอให้มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาครับ เราก็จะมาตั้งชื่อเป็นตัวอุปกรณ์ครับว่าเราจะให้ตั้งชื่อเป็นอุปกรณ์เป็นอะไร เราก็สามารถตั้งได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ default ของมันเลย ก็คืออ่ามันมายังไงก็ตั้งตามนั้น แต่เราสามารถแก้ชื่อได้นะครับ แล้วในการเพิ่มเข้าห้องเนี่ย เราจะเอาเข้าห้องไหนอย่างเนี้ย เป็น living room ไหม bedroom ไหม หรืออ่า garden หรือว่าเราสามารถตั้งชื่อห้องเองได้นะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ตั้งอะไร ผมก็อ่าเอาตามนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไป จากนั้นมันก็จะโชว์โชว์ ขึ้นมาตามที่เราตั้งนะครับ ห้อง Living Room แล้วก็มี Duo ตรงนี้นะครับ ที่เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ ถัดมาครับ เรากดตัวนี้เข้าไปครับ ไอ้ Duo อาร์ ทู เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้การสั่งงานนะครับ ว่าเราจะสั่งงานเป็น Channel หนึ่ง หรือ Channel สอง ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมออกแบบอะครับ อ่า ตอนนี้ อ่า ผมจะต่อแค่กับตัวปั๊มอย่างเดียวนะครับ ในการสั่งงานปั๊ม แต่ผมดีไซน์เผื่อไว้ให้นะครับสำหรับอีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งเราสามารถจะเอามาต่อพวกโซลินอยด์ก็ได้ หรือหลอดไฟก็ได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับ อ่า ก็ให้เราต่อเข้าไปแต่ว่า อุปกรณ์ตัวนั้นต้องกินไฟไม่เกิน สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดอุปกรณ์ สอง ตัวเนี้ยรวมกันนะครับ จะต้องกินไฟไม่เกิน สิบห้า แอมป์ โอเคไหมครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมต่อไปให้นะครับ ผมต่อไปแค่ปั๊ม อ่า พวกเราสามารถที่จะต่อเพิ่มได้เลย เพราะผมดีไซน์เผื่อไว้ให้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ตัวของตัวสั่งงานด้วยมือถือของตัวเครื่องพ่นไอหมอกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ